เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังสนั่นกลางป่า เสียงปืนกลหนักสาดใส่เป้าหมายอย่างแม่นยำ นี่ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดา แต่นี่คือ Z10 ฮจู่โจมจากจีนที่ตอนนี้กำลังเข้าประจำการในไทย ปี 2026 กองทัพไทยเปิดตัวเฮลิคอปเตอร์จู่โจมสุดล้ำอย่าง Z10 รุ่นอัปเกรดขั้นเทพมันแรงแค่ไหน ราคากี่พันล้าน พร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยกับ Auto Car Crafted Intro ช่อง Auto Car Crafted สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Crafted ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกยานยนต์และอาวุธสงครามจากทั่วโลก ทั้งรถยนต์รถถังฮอจู่โจมและระบบป้องกันภัยทางอากาศทุกประเภท อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากเรา เข้าสู่เนื้อหา Z10 หรือ WZ10 คือเฮลิคอปเตอร์จู่โจมขนาดกลางที่พัฒนาโดยจีน จุดเด่นของมันอยู่ที่การออกแบบเพื่อภารกิจจู่โจมภาคพื้นดินโดยเฉพาะ มาพร้อมปืนกล 23 มิลลิเมตร ขีปนาวุธนำวิถีและระบบอาวุธครบมือแบบจัดเต็มเหมาะกับยุทธวิธีของไทยในยุคใหม่ที่เน้นความเร็ว ความแม่นยำและความสามารถในการเข้าตีแบบสายฟ้าแลบ ในปี 2026 กองทัพไทยประกาศเปิดตัว Z10 รุ่นใหม่ที่จัดซื้อจากจีนจำนวนเบื้องต้น 6 ลำพร้อมออปชั่นเสริมขั้นสูงทั้งระบบติดตามเป้าหมายด้วยอินฟราเรดแบบ FLIR กล้องเลเซอร์นำวิถีระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสรุ่นใหม่ล่าสุด และเทคโนโลยีป้องกัน IR Missile ขั้นสูงจาก NORINCO รูปลักษณ์ของ Z10 โดดเด่นด้วยทรงแบนเตี้ยหัวแหลมเหมือนเสือดำเครื่องยนต์แบบ WZ9 แรงถึง 1,200 แรงม้ามาพร้อมโรเตอร์ 5 ใบและ tail rotor แบบ X-Form ที่ให้ความคล่องตัวในการหลบหลีกการยิงต่อสู้อากาศ ขีดความสามารถของ Z10 ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ลำนี้สามารถบรรทุกขีปนาวุธนำวิถี HJ10 TY90 แบบอากาศสู่อากาศ และจรวดนำวิถี AR1 ได้ถึง 16 นัดรวมทั้งติด rocket pod ขนาด 57 มิลลิเมตรสำหรับยิงถล่มเป้าหมายภาคพื้นดิน ความเร็วสูงสุดที่ 300 กิโลเมตร ชั่วโมง เพดานบิน 6,000 เมตร ระยะปฏิบัติการกว่า 800 กิโลเมตร เรียกว่าบินเร็วบินใกล้แถมยังแม่นยำและอันตรายสุดๆ ราคาต่อหน่วยของ Z10 ที่จัดซื้อในปี 2026 อยู่ที่ประมาณ 470 ล้านบาทไทยต่อ 1 ลำ หรือคิดเป็นเงินดอลลาร์ประมาณ 13 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์จู่โจมตะวันตกอย่าง Apache AH-64 ที่มีราคามากกว่า 30 ล้านเหรียญขึ้นไป Z10 รุ่นที่ไทยจัดซื้อมีการดัดแปลงเฉพาะ เช่นระบบสื่อสารเชื่อมต่อกับระบบ C2 ของกองทัพไทย ระบบระบุตัวตน IFF ไทยนาโต และติดตั้งจอ HUD แบบพิเศษสำหรับนักบินไทยโดยเฉพาะ ทำไมไทยถึงเลือก Z10 เพราะมันคือสมดุลระหว่างราคาและความสามารถ กองทัพไทยต้องการเฮลิคอปเตอร์ที่พร้อมรบ ทนทานดูแลรักษาง่ายและมีอาวุธครบในราคาที่ไม่บานปลาย Z10 เข้ามาแทนที่บางภารกิจของ AH-1F Cobra รุ่นเก่าที่ใกล้หมดอายุใช้งานทำให้เกิดการปรับยุทธศาสตร์ใหม่ โดยใช้ Z10 ควบคู่กับ Black Hawk และ MI-17 ในภารกิจร่วมรบทั้งทางบกและทางอากาศ Z10 ยังสามารถปฏิบัติการกลางคืนได้เต็มรูปแบบ ด้วยระบบ Night Vision Goggle NVG สำหรับนักบินทั้งสองคนและระบบนำทางแบบ GPS เบดูคู่ระบบออโตปิลอตอัตโนมัติช่วยให้การบินมั่นคงแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Z10 คือความสามารถในการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยาก อะไหล่ส่วนใหญ่ผลิตในประเทศจีนและมีราคาย่อมเยา มีระบบตรวจสอบตนเองอัตโนมัติแบบ Health Monitoring System ที่ช่วยเตือนความผิดปกติของเครื่องก่อนเกิดปัญหาใหญ่ ทำให้ไทยสามารถวางกำลังรบอย่างต่อเนื่องโดยไม่สะดุด ในภาพรวม Z10 คือการลงทุนที่ชาญฉลาดของกองทัพไทยในปี 2026 ที่ต้องการเสริมแกร่งกำลังรบทางอากาศในภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยเฉพาะในภารกิจต่อต้านการก่อการร้าย และสนับสนุนหน่วยรบพิเศษในแนวหน้า และสำหรับคนที่สงสัยว่า Z10 จะสู้ Apache ได้ไหม คำตอบคือขึ้นอยู่กับภารกิจ ถ้าคุณต้องการความแม่นระดับสุดยอดและการรบแบบเต็มรูปแบบ Apache อาจยังเหนือกว่าเล็กน้อย แต่ถ้าต้องการเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้งานได้จริง ดูแลง่ายราคาถูกและติดอาวุธครบ Z10 คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด สรุป Z10 ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์จากจีนแต่มันคือฟันเฟืองใหม่ของยุทธศาสตร์กองทัพไทยในปี 2026 ด้วยราคาประมาณ 470 ล้านบาทไทยต่อหน่วยพร้อมระบบอาวุธครบมือและฟีเจอร์ระดับโลก มันพร้อมจะเปลี่ยนสนามรบให้เงียบและเร็ว เหมือนพายุเงียบที่พุ่งเข้าทำลายทุกเป้าหมาย ปิดคลิป ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Car Crafted ของเราด้วยนะครับ แล้วคุณคิดว่า Z10 เหมาะกับไทยหรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ